เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาชุดตรวจการสุดซอยกระทรวงอุตสาหกรรมก็ร่วมกับทางสถานีตำรวจภูธรบางปู จังหวัดสมุทรปราการ ตรวจยึดสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานมอกหลายรายการค่ะ รวมมูลค่ากว่า สิบเอ็ดจุดแปด ล้านบาทนะคะ หลังไปตรวจสอบคลังสินค้าของบริษัทวินไทยเทรดดิ้งจำกัด ที่พบการโฆษณาขายสินค้าไม่มีมอกผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ จนขยายผลไปจับกุมแล้วก็พบว่าบริษัทดังกล่าวนั้น เคยถูกตรวจสอบและยึดอายัดสินค้า แต่ยังลักลอบกลับมาจำหน่ายค่ะ จึงได้แจ้งความหลายข้อหานะคะ ขณะที่ทางกรมศุลกากรก็ออกมาเปิดเผย ยอดการจับของหนีภาษี สี่ เดือนแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็คือตั้งแต่ตุลาหกเจ็ด ถึงมกราคม หกแปด ค่ะ ก็รวมมูลค่ากว่า เจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาเหตุหลักนะคะก็มาจากมาตรการที่ตรวจสอบเข้มงวดขึ้นตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ตรวจยึดสิ่งผิดกฎหมาย รวมมูลค่ากว่า สองพันหกร้อย กว่าล้านบาทค่ะ